ไลฟ์โค้ชหลายคนชอบบอกว่าดูหนังดูซีรีส์ไร้สาระ แต่วันนี้ผมจะบอกว่าดูยังไงให้ได้ประโยชน์ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ้ย ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง OP WEERAPOL นะครับ และนี่ก็คือ OP WEERAPOL Podcast Podcast ที่จะมาแบ่งปันความรู้ทัศนคติเชิงบวก ที่จะช่วยให้ทุกคนมี mindset การดำเนินชีวิต บลาบลาบลา <laughs> ลืมบทนะครับผม โอเค หัวข้อที่ผมจะมาคุยในวันนี้ก็คือผมอยากจะเกริ่นก่อนว่า ผมมีโอกาสได้ไปดูแอนิเมชันเรื่องหนึ่งซึ่งผมเคยดูแล้ว แล้วผมมองว่ามันเป็นแอนิเมชันที่ให้ข้อคิดผมหลายอย่างมากๆ มีคือนอกนอกเหนือความสนุกมันก็ยังมีประโยชน์อยู่ นั่นก็คือแอนิเมชันเรื่อง Puss in Boots ภาคสองนะครับ เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวอำนวยพรคำขอคำสุดท้ายอะไรเงี้ยถ้าแปลเป็นไทยอะนะ จริงๆแล้วหนังหนังเรื่องนี้นานแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องต้องบอกก่อนว่ามันมันมีเนื้อหาการ spoil แน่นอน แต่ว่าหนังมันออกมานานแล้วแล้วทุกคนก็น่าจะดูกันแล้วแหละนะ ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆก็มีแค่ว่า แมวที่ ออกไปผจญภัยเพื่อตามหาพรข้อนั้นในการขอพรให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ วันนี้ไม่ได้พาทุกคนมาโฟกัสเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะ แต่จะพามาโฟกัสน้องหมาชิวาว่าที่อยู่ในเรื่องนะครับ ที่ผมมองว่าเฮ้ยไอหมาตัวนี้มันมองโลกแง่ดีเว้ย มันเก่งเว้ย มันมอง มันมันโลกสวยเว้ย แต่โลกสวยนี้ไม่ได้เป็นคำที่แย่นะ ผมมองว่าเก่งในการสามารถมองเห็นแง่ดีในเรื่องร้ายๆได้ จึงทำให้หมาตัวนี้เป็นคนที่มีมุมมองแง่บวกแล้ว แล้วชีวิตเขาก็เหมือนกับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาเยอะ แต่มันก็ยังมีสิ่งที่ดีในนั้นอยู่งงไหมเนี่ย อย่าเพิ่งงงนะฮะ อย่าเพิ่งงง โอเคเริ่มเลย น้องหมาชื่อว่าตัวนี้ชื่อเปริโตนะ รู้สึกว่าจะชื่อว่าเปริโต เป็นหมาชิวาว่าที่ไม่มีเจ้าของ ถูกทิ้ง ถูกเพื่อนแกล้ง แต่ว่าเป็นคนมองโลกแง่ดี และความฝันของหมาตัวนี้ก็คือ เป็นหมานักบำบัดอ่าทำไมต้องเอามาคุยกันในช่องนี้ในวันนี้ เพราะว่าผมมองว่าเนื้อหาของเจ้าหมาเปริโตตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะสอดคล้องกับคอนเทนต์ในช่องของผมก็คือ การมองโลกแง่ดี มุมมองชีวิตแง่บวก พลังงานบวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ผมก็แยกแยกออกมา แยกย่อยออกมาได้หัวข้อเยอะเลยนะ ทั้งที่เกี่ยวกับน้องหมาและเกี่ยวกับตัวละครอื่นนะ ก็ก็ผมก็นั่งดูไปด้วย แล้วผมก็เขียนไปด้วยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าข้อคิดแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไป มันจะมีตอนหนึ่งที่น้องแมว น้องแมวฉายาคิตตี้อุ้งมือเบานะ บอกว่า ฉันไม่เชื่อใจแก ประมาณว่าชี้หน้าน้องหมาเปริโตชี้ว่าตัวนี้นะ ทีนี้เจ้าหมาเปริโตตัวนี้ก็บอกว่า ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องเชื่อใจฉัน แต่ขอให้เธอเชื่อมั่นในตัวเองก็พอ เชื่อในตัวเองก็พอแล้ว ซึ่งซึ่งผมฟังแล้วผมใจฟูมากๆ มันเป็นประโยคที่เหมือนจะง่าย แต่มีความหมายของแง่คิดชีวิตซ่อนอยู่ คุณคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อ คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเชื่อในตัวคุณ แต่ขออย่างเดียว คุณต้องเชื่อในตัวเอง นี่อ่าลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตดูนะครับ ฉากต่อมามันจะเป็นฉากที่เป็นแผนที่ลายแทงที่จะพาไปหาดาวอำนวยพรที่เพื่อที่จะไปขอพรใช่ไหม ทีนี้แผนที่นั้นอ่ะ มันถือกันอยู่สามคน คนแรกเป็นน้องน้องแมวคิตตี้อุ้งมือเบานี่แหละ นางเอาประมาณว่านางเอามือไปแตะแผนที่นะ แผนที่ก็โชว์ขึ้นมาเลยว่าเส้นทางในการไปหาดาวอำนวยพรดาวเนี้ยโอ้โห มีทั้งน้ำกรด น้ำตกมรณะ กุหลาบกินคน ความลำบาก บลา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 นะ ทีนี้เจนี่ก็ตกใจ เฮ้ยทำไมฉันทำไมทำไมเส้นทางในการไปขอพรฉันมันถึงได้แบบว่า อุปสรรคโหดร้ายจัง ทีนี้ไอ้แมวส้มพระเอกของเราพุท Puss in Boots นะฮะ มันก็มาแตะ มันก็โอ้โห แผ่นดินถล่ม น้ำกรดน้ำตก โหดโหดหรือว่าด่าน ก็กุหลาบกินคนแล้วก็ต่างๆ อะไรประมาณเนี้ย เอาง่ายๆว่ามันโหดร้าย เส้นทางมันโหดร้ายมากของน้องแมวสองตัวเนี้ย พอน้องหมาเชื่อว่าเปริโตของเรามาแตะแผนที่ปั๊บ ก็จะเป็นเส้นทางที่แบบเรียบง่าย สบาย น้ำตกออนเซ็น ดมกุหลาบเพื่อเดินทางไปอย่างมีความสุข สูดกลิ่นกุหลาบอะไรเงี้ย แล้วก็พักหย่อนใจตรงนี้ จากนั้นก็ไปขอพรได้เลยเงี้ย ทีนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแล้วเรื่องนี้มันสอนสอนผมยังไง แล้วผมทำไมต้องเอามาคุยในคลิปนี้ คุณคุณดูแผนที่นี้ดีนะ มันมันมีความแบบนัยยะสำคัญอยู่ก็คือว่า ทุกคนมีเป้าหมายในการไปขอพร สมมติว่าพรคือเป้าหมายในสิ่งที่ทุกคนต้องการ อ่า คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณต้องการสิ่งนี้ใช่ไหม แต่ทัศนคติและ mindset ของคุณ มันจะกำหนดเส้นทางของคุณ เช่น น้องแมวสองตัว อาจจะมองว่า เฮ้ย อุปสรรคมันเยอะจัง มันลำบาก โอ้ฉันไม่อยากจะไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เห็นไหม คือมันมันเป็นมุมมองและทัศนคติของแมวสองตัวนี้ แต่พอน้องหมาเปริโต้ของเรา เป็นคนที่มีความมองโลกแง่บวก ทัศนคติดีเลิศประเสริฐศรีมองโลกแง่ดีนึกภาพออกไหม พอพอเขามีเป้าหมายในการไปขอพรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเส้นทางของเขามันก็ดูราบรื่นไปหมด เพราะว่าเขาสามารถมองเห็นแง่ดีๆ โอกาสดีๆ ในเส้นทางการไปสู่เป้าหมายได้ นี่หวังว่าทุกคนจะปรับมุมมองในการไปหาเป้าหมายนะ คุณไม่ต้องเครียดหรอก เป้าหมายคุณมีมันดีมาก แล้วก็ยินดีด้วยที่คนที่คุณค้นพบเป้าหมายตัวเองเจอ แต่การไปยังเป้าหมายนะคุณต้องมีความสุขในการเดินทางด้วย ไม่ใช่ว่าหน้าดำคร่ำเครียดคิ้วขมวดหน้ายับ แล้วก็เดินไปเป้าหมายนะมันมันไม่มีความสุขหรอกครับอ่านี่ก็คือข้อคิดของไอแผนที่มหัศจรรย์ตัวนี้นะต่อมาทีนี้ก็เป็นการเดินทางของสามตัวนี้ก็คือแมวดำแมวส้มแล้วก็น้องหมานะสุดท้ายแล้วน้องแมวส้มกับน้องแมวดำก็ ให้หมาเป็นคนนำทางให้เปริโต้เป็นคนนำทางเพราะว่าทางของน้องหมาเนี่ยมันมันดูชิลดีอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหม ระหว่างที่เขาเดินทางไปเขาก็ไปเจอแบบกุหลาบกินคนทีนี้ไอ้ไอ้สองคนนั้นที่มันมีอคติแง่ลบกับกับทุกอย่างในชีวิตนะฮะมันไปถึงมันก็จะฟันดอกไม้เลยฟันฟันฟันดอกไม้ก็สู้กลับโอ้โหดีดตัวเองปิวไปตามทางตามปิวไปเลยอ่ะแต่พอน้องหมาเปริโต้ของเรามาหาดอกไม้แล้วน้องหมาก็สูดสูดดมดอกไม้ ดอกไม้ก็แบบอ่าเปิดทางให้ไปอะไรเงี้ยเห็นไหมเออพอเขาทำดีเขาก็เลยได้ดีนี่น้องหมาทำกับคนอื่นดีคนอื่นจึงทำดีกลับนะแต่มันมีปูมหลังที่ ที่น่าสงสารมากของน้องหมาเปริโต้ตัวนี้ก็คือ น้องหมาเคยเล่นซ่อนหากับพี่ๆแล้วพี่ๆก็เลยแกล้งด้วยการเอายัดใส่ถุงเท้าคือหมาเชื่อว่ามันจะตัวเล็กไง น้องหมาก็เลยโดนแกล้งยัดเอาใส่ในถุงเท้าหลังจากนั้นก็ เอาก้อนหินใส่เข้าไปในถุงเท้าด้วยแล้วก็มัดมัดเพื่อจะถ่วงน้ำนะครับ อ่าแล้วแล้วนางก็บอกว่านางโดนจับถ่วงน้ำแต่นางก็พยายามแบบว่าฉีกถุงเท้าออกมา และขึ้นมาสู่ผิวผิวน้ำได้แล้วก็ไม่เจอทุกคนแล้วนางกำลังสงสัยว่านางยังเล่นซ่อนหาอยู่หรือเปล่าอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนางกำลังโดนฆาตกรรมนะฮะแต่ทีนี้ไอ้แมวสองตัวมันก็บอกว่าเฮ้ย ชีวิตแกน่าสงสารมากเปริโต้บอกว่าเปริโต้ไม่ได้น่าสงสารมีแต่ได้กับได้เขาก็เลยถามว่าได้ยังไงก็ดูสิถุงเท้าที่เขาจับฉันถ่วงน้ำสุดท้ายฉันก็เอามาทำเป็นเสื้อให้ความอบอุ่นกับฉัน ฉันก็เลยได้เสื้อหนึ่งตัวนี่ เขามองเห็นโอกาสในปัญหาเห็นไหมแทนที่เขาจะมานั่งเศร้ากับปูมหลังชีวิตแล้วเขาโดนจับถ่วงน้ำเขาก็เลยมองข้ามตรงนั้นไปแล้วก็ เอาอาอารมณ์ตัวเองไปสู่แดนแง่บวกไง ไม่เห็นแคร์เลยอย่างน้อยฉันก็ได้เสื้อมาใส่นี่เป็นไงฮะผมก็เลยบอกแล้วว่าไอ้เจ้าหมาเปริโต้นี่มันมหัศจรรย์มากทีนี้มันมีอีกแง่คิดหนึ่งในหนังก็คือว่า Puss in Boots เนี่ยพระเอกของเราเนี่ย นางเป็นแมวเก้าชีวิตใช่ไหมแต่ว่าในหนังบอกว่านางใช้ชีวิต ไปแล้วแปดชีวิตก็คือตายไปแล้วแปดรอบชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายอย่างเงี้ยนางก็แบบอุ้ยกลัวมากต้องรีบไปขอพรเพื่อที่จะได้เก้าชีวิตกลับคืนมาแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะทุกคนล้วนมีชีวิตเดียวจงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและคุ้มค่าและมีคุณค่านี่ ต่อมาอีกข้อคิดหนึ่งเป็นยมทูตที่กำลังตามมา เอาชีวิตที่เก้าของไอ้แมวตัวนี้อยู่อ่าแต่ว่าพระเอกของเราก็เหมือนกับกลัวแล้วก็วิ่งหนีตลอดเรื่องอะนะจนสุดท้ายท้ายที่สุดตอนจบเขาก็เลยหันมาต่อสู้กับยมทูตแล้วก็ชนะไปตามเนื้อเรื่องของพระเอกนะฮะแต่ทีนี้ข้อคิดนี้มันสอนผมว่าปัญหาเนี่ยถ้าเรามองมันเป็นเรื่องใหญ่ มันก็จะใหญ่มาก เราก็อาจจะกลัวปัญหานี้ จนบางทีทำให้เราต้องวิ่งหนีปัญหา ไปซะอย่างนั้น แทนที่จะเผชิญหน้ากับมันแล้วแก้ปัญหา แต่พอเราปรับ mindset ปรับความคิด ปรับมุมมองปุ๊บ เราหันหน้าสู้กับปัญหา สุดท้ายแล้วปัญหามันก็เป็นเพียงแค่ก้อนเล็กๆที่เข้ามาทดสอบชีวิตเรา เออ เราต้องเผชิญมันด้วยความกล้า และเราก็จะชนะมันในท้ายที่สุด นี่ก็คือข้อคิดของแมวส้มและยมทูตที่อยู่ในเรื่องนะ อ่า ทุกคนลองไปหามาดูหนังเรื่องนี้ อ่า อีกข้อคิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ต่อจากตัวละคร Puss in Boots พระเอกของเรานะ เขาบอกว่า บางทีความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่ความตายมีประโยชน์ เพราะว่าถ้าหากคุณใช้ชีวิตแบบคำนึงถึงความตายตลอดเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่ประมาทนี่ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายมากขึ้น เห็นค่าคนที่คุณรักมากขึ้น ทำดีกับทุกคนมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นก็ได้ เห็นไหม บางทีความตายอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเสมอไป อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท นี่ อีกข้อคิดหนึ่งนะครับ สุดท้ายละ มันจะมีอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครเด็กสาวและหมีสามตัว เจ๊แกหลงมาจากไหนไม่รู้นะ มาเจอครอบครัวหมีสามตัว แล้วเจ๊ก็ถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กโดยหมีสามตัวนี้แหละ แต่ว่าเหมือนเจ๊กลับเป็นคนที่เหมือนไม่มีความสุขกับตัวเอง ไม่มองเห็นค่าความสุขที่ตัวเองมีอยู่ไง ไปมองหาว่าฉันต้องมีแม่เป็นคนสิ ฉันต้องมีพ่อเป็นคนสิ ฉันถึงจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย คือเจ๊ต้องการจะไปขอพรว่าอยากได้พ่อแม่เป็นคน แต่สุดท้ายแล้วพอผ่านการผจญภัยไปด้วยกัน เจ๊ก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องมีพ่อแม่เป็นคนก็ได้ มีพ่อแม่มีครอบครัวเป็นหมีสามตัวนี่แหละ คือครอบครัวที่ดีที่สุดของฉันในตอนนี้แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องตาตามหาหรือขอพรให้ฉันมีพ่อแม่เป็นคนก็ได้ เขาเลี้ยงดูฉันอย่างดี ประคบประหงมฉันอย่างดี ข้อคิดที่ได้จากน้องเด็กสาวแล้วก็หมีสามตัวคือยังไง คุณฟังดีๆนะ หัดมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนไหม ก่อนจะไปเพ้อฝันหรือใฝ่หาในสิ่งที่ตัวเองไม่มี และคุณก็ต้องมานั่งทุกข์ว่า ถ้าฉันตอนนี้ฉันไม่มีสิ่งนี้ฉันเป็นทุกข์ ถ้าฉันมีสิ่งนี้ฉันคงจะมีความสุขนะ อะไรเงี้ย แต่บางทีคุณลืมมองสิ่งที่คุณมี มองแฟนคุณมองหน้าพ่อหน้าแม่คุณหรือเปล่าว่านี่แหละความสุขจากคนเหล่านี้แหละ คุณลืมจนคุณมองข้ามไปหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะแบบว่า ฉันต้องมีซุปเปอร์คาร์ถึงฉันจะมีความสุข บางทีลองรถเก๋งคันเก่าของคุณ น้องมอเตอร์ไซค์คันเก่าของคุณ นี่แหละอาจจะเป็นความสุขของคุณอยู่แล้วก็ได้ แต่คุณแค่ชินกับมันจนมองข้ามมันไป บางทีคุณอาจจะได้ซุปเปอร์คาร์มาจริงๆก็ได้ แต่คุณต้องรับหนี้รายเดือนให้ได้นะ คุณอาจจะผ่อนเดือนละหนึ่งแสนอย่างเงี้ย เอาไหม คุณก็ต้องไปตาเหลือกเลยจ่ายเดือนละหนึ่งแสนให้กับซุปเปอร์คาร์ เออ แล้วผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนสิบปี ผ่อนเจ็ดปี ไป เดือนละสองแสนเป็นไง เออ ดอกเบี้ยอีกบานเบอะ ค่าดูแลรักษาอีกเป็นไง มีความสุขไหมล่ะทีนี้ เพราะฉะนั้นข้อคิดนี้สุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ จงฝึกมองหาความสุขจากสิ่งที่ตัวเองมีก่อนเสมอ อย่าไปโฟกัสสิ่งที่ตัวเองขาด ขาดทำไมต้องมี S หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ หวังว่าทุกคนจะนำสิ่งที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยไปตีความเพิ่มเติม และปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้มากที่สุด วันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็เหมือนเดิมนะฮะขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ้งดอง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สุดท้ายกดแชร์นะครับ ไปให้คนที่คุณรักถ้าหากคุณมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณและคนที่คุณรักจริงๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย